สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการฝึกความคล่องตัวในการใช้บันไดลิงนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub Channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ก็คือบันไดลิงนะครับ จะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือ academy ต่างๆนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ไว้สำหรับการฝึกซ้อมนะครับผมหรือจะหาซื้อตามออนไลน์นะครับ ก็จะมีเลยนะครับมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมนะครับก็จะมีวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่จะฝึกบันไดลิงเนี่ยว่าฝึกยังไงเนี่ยให้ได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นมานะครับผม ซึ่งเราจะมี สาม รูปแบบนะครับในการฝึกนะครับ รูปแบบแรกก็คือรูปแบบซอยเท้านะครับผม ซอยตรงนะครับ แล้วก็ซอยข้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝั่งนะครับ
รูปแบบแรกนะครับ เราก็จะใช้การลงปลายเท้านะครับ โดยที่เราจะใช้เท้าใดเท้าหนึ่งนะครับ ในการลงก่อนนะครับ แบบนี้ผมจะลองใช้เท้าขวาในการลงก่อนนะครับ ครับ ลงหนึ่งนะครับ เท้าซ้ายตามนะครับ แล้วก็ไปแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ครับ แล้วก็ค่อยทำเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเป็นรูปแบบซอยด้านข้างก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็จะใช้ขาใดขาหนึ่งในการนำไปก่อน เดี๋ยวรูปแบบนี้ผมจะใช้เท้าซ้ายในการนำไปก่อนนะครับ ยืดปลายเท้าให้สุดนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ซ้ายลงปุ๊บ แล้วขวาตาม ซ้ายลงขวาตามนะครับผม ต้องพยายามยืดปลายเท้าให้สุดนะครับ เพราะถ้าเรายืดปลายเท้าไม่สุดเนี่ย ถ้าเราลงไปเนี่ย เรายืดปลายเท้าไม่สุดเนี่ย เท้าเราเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวอุปกรณ์ได้นะครับ พยายามยืดปลายเท้าให้สุดนะครับ ซึ่งหลักการฝึกรูปแบบบันไดลิงเนี่ย เราต้องยืดปลายเท้าให้สุดด้วยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการฝึกที่สูงสุดนะครับ
และรูปแบบที่สองนะครับก็คือซอยเข้าแล้วก็ออกนะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับผม นี้นะครับ เข้า เป็นการใช้เท้าหน้านะครับในการเข้าแล้วก็ออกด้วยเท้าหน้าโดยเราจะใช้เท้าหน้านำไปตลอดนะครับผม
จะใช้เท้าซ้ายในการเข้าไปก่อนนะครับ ตอนเข้าขวาซ้ายปุ๊บขวาตามนะครับ แล้วก็ออกนะครับ ซ้ายออกขวาตาม ก็จะเป็นรูปแบบที่ เท้าซ้ายจะเป็น ขานำตลอดเลยนะครับผม นี่นะครับ เข้าปุ๊บปุ๊บออก ซึ่งเราก็จะยืนลักษณะเขย่ง เราก็จะเขย่งปลายเท้าตลอดนะครับ ในเวลาทำนะครับผม เท้าขวาก็เหมือนกันนะครับ เพราะขวานำนะครับ เข้าออก เข้าออกแบบนี้นะครับ ให้เป็นในลักษณะเฉียงแบบนี้นะครับ
และรูปแบบที่สามนะครับเราจะฝึกสเต็ปเท้านะครับใช้เท้าทั้งสองข้างนะครับในการเหยียบตรงช่องตรงกลางนะครับให้ครบทุกช่องนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เป็นไงบ้างมองทันไหมครับ
และรูปแบบที่สามนะครับก็จะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับก็คือเราจะใช้เท้าใดเท้าหนึ่งนะครับในการนำซึ่งครั้งนี้ผมจะใช้เท้าซ้ายในการนำนะครับ ใช้เท้าซ้ายนะครับเข้าไปในช่องนี้นะครับโดยลักษณะเราก็จะเป็นการการเขย่งปลายเท้านะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย เกิดความคล่องตัวให้มากที่สุดนะครับและจากนั้นนะครับเราก็จะเอาขวาตามมานะครับซ้ายเราก็จะออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วพอตอนขวาตามมาปุ๊บเนี่ย แล้วนะครับแล้วเราก็จะก้าวขึ้นไปนะครับผม ก้าวไปข้างหน้านะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับเอาซ้ายเข้ามาแบบนี้นะครับ พอตอนซ้ายเราเข้ามาปุ๊บ ซ้ายแล้วก็จะย่ำไปข้างหน้านะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาขวาเข้ามานะครับ นี่ครับขวาลงมาปุ๊บย่ำไปข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนเข้ามาซ้ายซ้ายย่ำไปข้างหน้ากระโดดเปลี่ยนเข้ามาขวานะครับผม ค่อยๆฝึกช้าๆก่อนก็ได้นะครับเนี่ยครับปุ๊บ สังเกตว่าเท้าที่ย่ำลงนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับผมรูปแบบจะซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ถ้าเรา ทำจนเกิดความคล่องตัวแล้วนะครับนี่นะครับ จะไปได้เร็วมากเลยนะครับผมนะครับขวา ขวากระโดดมาซ้ายซ้ายย่ำมาข้างหน้านี่นะครับช้าๆก่อนนะครับ จากนั้นก็เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งจากสามท่าที่เราได้ดูไปนะครับหลักการสำคัญนะครับก็คือเมื่อตอนที่เราลงเท้าเนี่ย เราต้องพยายามเขย่งปลายเท้าให้สุดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับตอนที่ผมลงเท้าเนี่ยผมเขย่งปลายเท้าให้สุดนะครับพยายามลงปลายเท้าให้สุดนะครับ เพราะว่าการที่เราเนี่ยยืดปลายเท้าสุดเนี่ยมาทำให้ขาเราเนี่ยได้เก่งนะครับขาเราเนี่ยได้เขย่งถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ยืดปลายเท้าเนี่ยเราลงขาเต็มๆเนี่ยครับ มันก็จะไม่เร็วเลยนะครับมันจะช้ามากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักสำคัญเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเจอแบบฝึกเนี้ยที่ไหนก็ตามนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะให้ตัวเราเนี่ยได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยเราจะต้องทำให้ถูกต้องไม่ว่าเราจะทำรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับสามรูปแบบนี้นะครับถ้าเราทำแบบถูกต้องนะครับใช้ปลายเท้าในการยืดแล้วก็ใช้ในการซอยถูกต้องนะครับเราจะใส่การแกว่งมือเข้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีความชำนาญนะครับผมฝึกทำนะครับไปจับหนึ่งนะครับผมเราก็จะนับเป็นหนึ่งเซตนะครับท่าหนึ่งเนี่ยขอ หนึ่งถึงสาม เซตก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับด้วยการเพิ่มความถี่ขึ้นไปนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วคุณจะเร็วขึ้นแน่นอนนะครับผม แต่สำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้กรวยนะครับ ฝึกได้นะครับผมซึ่งจะมีคลิปที่ผมเคยสอนนะครับ ในรูปแบบที่เราไม่ได้ใช้บันไดลิงแบบนี้นะครับ เราใช้เป็นกรวยตั้งนะครับ แล้วเราก็สามารถซอยเท้าได้เหมือนกันนะครับ ผมลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้ววันนี้ผมวิวฟิปฟับต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ